อุ้ย อุ้ย อ้าวอ้าวอ้าวคุณ โอ๊ย อ้าวโอ๊ย อ้าวโอ๊ย เป็นไง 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 ยัง มันก็ปีนแล้วมันก็ล้มลงมาแล้วก็อ้าปากยิ้มเหมือนกับเคี้ยวหมากอยู่เลยเพราะข้างในมีสีเขียวๆอ่ะ
เคี้ยวสะสมอยู่
นี่คุณ ระวังหน่อยนะ เบาๆ เป็นไงโอ้ยอื้อแตก ชัวร์เลย ชัวร์เลย
ดูยิ้ม
นี่ชัวร์เลยเนี่ยทุกคน
มาแล้วจะอึกอย่างเงี้ย
มันมาแล้ว It's coming ตายแล้ว
งั้นหยุดพักกินก่อน
หยุดต่อหน้าคนเท่าไหร่เนี่ย 1.9K เนี่ยแปลว่าอะไร
ทำไมเป่าเปาชอบขี้แตกออกสื่อตลอดเลย
อ๋อเปาเปา เป็นไง มันผ่อนคลายเหรอคะ แหมเขาไม่รู้หรอกเราสิแอบถ่ายไว้สงสารเดี๋ยวโตอีกหน่อยป้าก็จะไม่ถ่ายแล้วนะตอนนี้ยังถ่ายได้ เดี๋ยว2 ขวบก่อน เพราะก็จะเริ่มเป็นสาว